ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนนะครับเนาะ ครับมื้อนี้ก็มาพบพ้อกับพ่อแต้มนะพี่น้องเนาะ ครับเสาร์วันเสาร์วันอัง วันอังคารนะพี่น้องเนาะที่หก พฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะพี่น้องเนาะ ครับมื้อนี้พ่อแต้มพามาติดตามเลข ลาวพัฒนาของปู่ศรีสะเกษต่ออีกเนาะพี่น้องเนาะ ครับเมื่อคืนนี้เนาะพี่น้องเนาะวันจันทร์ที่ห้าพฤษภาคมหกแปด ลาวพัฒนาออก แปดหนึ่งหก สองเจ็ดเก้า ครับเลขล่างก็ออกสองหกนะพี่น้องเนาะ ครับของปู่ศรีสะเกษเห็นว่าพี่น้อง ที่จริงแล้วมันมาเบิดได้เลขปูเนาะครับเนาะ ครับ วันจันทร์ที่ห้าพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดลาวพัฒนาปู่ศรีสะเกษบนล่างวิ่งลูดสองกับสามเน้นที่สองพี่น้อง แต่ว่าสองหกปูมันบ่ได้เน้นให้ นะครับแต่ว่าชุดวินพี่น้องเขาเบิดเลยชุดวินนะครับหนึ่งสองสามเจ็ดแปดเก้า ครับปูนว่าให้ระวังหกมาอีหลีนะพี่น้องเนาะ สองหก แต่ว่าเลขออกหกสองเข้าตัวกลับนะพี่น้อง เจ็ดเก้าก็มีสองเจ็ดเก้า <laughs> เอามื้อนี้พ่อแต้มพามาตามต่ออีกเนาะพี่น้องเนาะ ครับลาวพัฒนาปู่ศรีสะเกษนะครับ ครับเลขคำนวณของแล้วปู่ก็ส่งมาให้เลยพี่น้อง ครับพ่อแต้มขอกราบขอบพระคุณปู่หลายๆนะครับเด้อปู่ศรีสะเกษเนาะครับเนาะ ทันใจพี่น้อง ครับจะเป็นวันพุธที่เจ็ดนะพี่น้องเนาะ ครับบนล่างวิ่งลูดพี่น้อง ครับสี่กับแปดนะครับ ครับ สี่กับแปดเน้นที่สี่ ครับชุดวินของปูได้พี่น้องเด้อ สามสี่ห้า หกเจ็ดแปด ระวังปูว่าระวังเก้า ครับระวังเก้ามาอยู่ท่านปูว่า มาในส่วนจับคู่พี่น้อง สี่หก สี่เจ็ด สี่แปด สี่เก้าตัวนี้แหละพี่น้องปูว่าระวังคืองวดก่อน มาอีหลี นะครับก็มี แปดหก แปดเจ็ด แปดแปด แปดเก้านะครับ ครับส่วนตัวเน้นนะพี่น้องปูเน้นให้ที่ สี่เจ็ด สี่แปด สี่เก้า แล้วก็แปดหกพี่น้อง ครับเน้นสี่ห้าง กันกันไว้จังหน่อยปูว่า ห้าหก ห้าเก้านะครับ ครับเลขปูเพิ่นสิบอกกลับไว้ตลอดนะพี่น้องเนาะ <coughs> เอา <coughs> เอาพี่น้องมักชอบตัวใดก็พิจารณาเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ อย่าลืมกลับตัวไว้นำนะครับ ครับโอ้คือมั่วที่เนาะบัดพี่น้องเอ้ยเห็นบ่เนาะ เห็นอยู่เนาะพี่น้องเนาะ ครับเจ็ดพฤษภาคมหกแปดลาวพัฒนาวิ่งสี่กับแปดเน้นที่สี่พี่น้องชุดวิน สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดระวังเก้ามั่วๆพี่น้อง สี่หกสี่เจ็ดสี่แปดสี่เก้าแปดหกแปดเจ็ดแปดแปดแปดเก้ากันห้าหกห้าเก้ากลับตัวด้วยนะปูวะปูศรีสะเกษนะพี่น้อง ครับ ชัดเจนนะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มขอกราบขอบพระคุณปูหลายๆนะครับเด้อปู่ศรีสะเกษเนาะครับเนาะที่ได้ส่งตัวเลขแนวทางลาวพัฒนามาให้พ่อแต้ม ครับเอามาฝากพี่ฝากน้อง ครับเอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกัน ชอบก็จัดขัดก็ผ่านได้พี่น้องเด้อตัวเลขเป็นแค่แนวทางเนาะครับเนาะ อ่ะฉะนั้นแล้วพ่อแต้มขออวยพรคอยเข่าคอยปังๆอีก ครับพี่น้อง เอฟ ซี ก็จะได้โชคๆมันๆกันเนาะพี่น้องเนาะ ครับอย่าลืมนะพี่น้องเด้อเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์พ่อแต้มน้ำแน่เนาะครับเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อแต้มนำนะครับ เอาสุดท้ายท้ายสุดนี้ขอ เอฟ ซี ทุกคนสุขๆมันๆเฮงๆรวยๆเนาะพี่น้องเนาะ ครับพอกันคลิปหน้าพี่น้องสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม